วิธีการปรับระดับที่วางเท้า ที่วางเท้าสามารถปรับระดับสูงต่ำได้ 3 ระดับ จะมีน็อตยึดอยู่ ให้ใช้หกเหลี่ยมหมุน และประแจล็อกด้านหลัง เพื่อหมุนน็อตออก หลังจากหมุนคลายน็อตออก จะสังเกตเห็นตรงที่วางเท้าจะมีรูเจาะอยู่ 3 รู เลื่อนระดับตามความต้องการ แล้วใส่น็อตหมุนยึดให้แน่นค่ะ